แต่ก็ยังมีมีอะไรมีอาชีพเสริมคือการทำไร่
ค่ะ
นะที่ไร่ที่จะมาดูนี่คือเป็นไร่ของ
ไร่ของเปียกค่ะ
ของเปียกเหรอเกษตรกรมาด้วยไหมเนี่ยวันนี้
ค่ะ มาค่ะมา
มาก็แสดงว่าเขารอเราอยู่
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นจะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปพบกับเกษตรกรดีกว่าว่าเราจะได้สอบถามความเป็นมาของเกษตรกรว่า อ้อยดีอย่างไรถึงได้ให้เราทีมงานของรวยทั่วไทยเข้ามาได้ทำเดี๋ยวเราเข้าไปหาเกษตรกรเลยครับผม อะไรล่ะเนี่ย ฮะ
มันก็คล้ายๆอ้อย
โอ้ ตรงนี้อะไรเนี่ยพี่เปียก
<laughs>
<laughs> อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเออ
อ้อยสิมันอ้อยอ้อยอ้อยไม่ใช่ต้นยูคา
อ้อยเหรอ เหรอแล้วที่แล้วที่กำลังตัดนี่คือตัดขายเข้าโรงงาน
ไม่ตัดจะไปปลูก
ตัดจะเอาไปปลูก
ไปขยายพันธุ์นี่
เป็นขยายพันธุ์อ๋อ
ครับ
อ้อยนี่สายพันธุ์อะไรครับพี่เปียก
เอ่อขอนแก่นขอนแก่นสามไหม
ขอนแก่นสาม
ครับ
นะ ทำไว้ทั้งหมดกี่ไร่
อีแปลงนี้มันสิบไร่ครับ
สิบไร่นะ
ครับ
นะครับไปทำอะไรเข้ากับอ้อยถึงได้สูงยาวเหมือนลำไม้ไผ่ขนาดนี้เลยพี่เปียก
ก็ปีที่ปีก่อนนู้นน่ะมีเนี่ยสองคนเนี่ยเขามาแนะนำให้อะไรโอทูอ่ะ
มีเอ่
ค่ะ
เนี่ยสองคนเนี่ย
อมีคุณกันนิกา
อ่า
แล้วก็คุณศรีนวล
ครับมาแนะนำเรื่องว่าโอทูฉีดแล้วอ้อยจะงามอ้อยอะไรผมปีที่แล้วก็ลองทดลองฉีด ฉีดไป เอ๊ะปีที่แล้วมันก็เยอะเนาะหลายชุดเนาะจำไม่ได้
เยอะค่ะเยอะ
ผมจำไม่ได้
เพิ่งเพิ่งรู้จักโอทูจากเอ่อเอ่อทั้งสองสาวนี่คือคุณกันนิกากับคุณศรีนวล
ครับ
นะ ตอนตอนตอนนั้นยังไม่รู้จักโอทูเลย
ยัง
พี่เปียกทำอ้อยอยู่ไหมครับ
ก็ทำก็ไล่แล้วถึงสิบตันเลย ไม่ถึง
เป็นอาชีพที่ทำอยู่
อ่าครับผมทำผมอยู่ตลอด
นะครับ ทำอยู่ตลอดนะครับตอนนั้นยังที่ที่ที่ยังไม่รู้รู้จักผลิตภัณฑ์ของโอทูเนี่ยก็ได้อยู่ที่ไร่ประมาณสิบกว่าตัน
ครับ ครับ
ทำอยู่กี่ไร่มาก่อนนี้
ก็ทำอยู่สี่สิบห้าสิบไร่
ทำอยู่
อืม
นะครับแปลงนี้เป็นแปลง
นี่แปลงแรกเนี่ยแปลงแปลงทดลองอ่ะ
แปลงแรก เดี๋ยวขอคุยแปลงแปลงอ่าแปลงนั้นก่อนแปลงสี่สิบห้าสิบไร่เนี่ย ผลผลิตในรอบปีนี้ดีไหม
ก็ดีดีเลยละดีก็ดีกว่าเขาแหละมันล้มเลยเว้ยอ่ะอ้อยมันขดเลย
ดี ดี ก่อนก่อนที่จะเจอโอทูก่อน
อ่ะมันไม่มีแล้วอ้อยไม่เจอทูมันก็โดนแกนๆอย่างที่เห็นนั่นแหละ
เป็นแกนอย่างที่เห็น
นี่แน่
พอพอคุณศรีนวลกับน้องกันเนี่ยคุณกันกันนิการเนี่ยได้ได้มีโอกาส เอ่อได้คุยในเรื่องตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัท โอ ทู คือตัว โอ ทู Super Premium ตัดสินใจเอามาใช้เลยไหม
ก็เอามาเลย
เอามาเลยเป็นคนอยากลองเปิดใจให้ตัวเองตลอด
เอามาเลย ครับ ครับผมก็ชอบอยู่แล้ว
ชอบอยู่แล้วเอามาใช้กับแปลงโน้นน่ะในในในที่กี่ไร่
มันห้าสิบ กว่าไร่ห้าสิบไร่แหละตีแต่ว่า
ห้าสิบไร่
ตีแต่ว่าสี่สิบไร่ละสี่สิบโมโมไม่ถึงห้าสิบเดียว
เอามาใช้แล้วเป็นยังไงผลผลิต
ก็
เพิ่มขึ้นหรือลดลง
ปีที่แล้วมันได้ก็ได้ยี่สิบสองตันสองนะ
ได้มากกว่าเก่าเยอะไหม
โอ้เกือบสิบตันดิก็เก่ามันได้แค่สิบกว่าตันนั่นน่ะสิบ
ไร่ละ เจ็ดแปดตัน
สิบกว่าตัน
สิบเอ็ด สิบเอ็ดตันนี่ก็เฮชโยก็แล้ว
ตอนตอนที่ยังไม่รู้จักตัว โอ ทู Super Premium เนี่ย นะครับ ได้ผลผลิตอยู่ที่ประมาณไร่ละสิบกว่าตัน
ครับ
แต่พอ ทั้งสองสาวเนี่ยมาแนะนำเอาไปฉีด
ครับ
ฉีดไปกี่ฉีดไปกี่รอบ
ผมฉีดประมาณ สิบวันฉีดกันแล้วกัน
โอ้ขยัน
ว่าไม่ไม่ต้องถามว่ากี่รอบอะว่าสิบวันฉีดสิบวันจะฉีด
แสดงว่ามีเวลาเยอะ
ครับ
<laughs> นะครับพอฉีดแล้วผลผลิตมันมันเป็นยังไงต่างกันเยอะไหม
สังเกตดูใบมันดิ ใบมันถ้าเรายังไม่ฉีดใบมันจะเลี่ยนๆเฉยๆนะพอเราฉีดไปได้สักเจ็ดวันแล้วมาดูใบใบมันจะออก้ผล
ใบจะเลี่ยน โอ
ออกผลเลยออกผล
ออกผลเลยใช่ไหม
ออกผลหยาบ
โอ้เห็นเห็นความแตกต่างเลย
ครับแล้วมันจะเขียวเขียวแล้วใบจะตั้งตั้งอย่างเงี้ยมันจะตั้งขึ้นนะมันจะไม่ไม่ออกอย่างนี้
โอ้ครับผม
ใบใบอ้อยเนี่ย ใบที่โรทูเนี่ยไม่เชื่อลองได้เลย
ค่ะ
ใบใบใบคือใบมันจะชันขึ้นเลย
ครับใบมันจะชันขึ้นเออใบใบมันจะไม่ลู่ลง
ใบมันจะไม่ไม่ไม่ห้อยลง ใช่ไหมเออมันจะไม่ห้อยลงทีนี้
อ๋อ
มันจะ
มารวมรวมก่อนรวมรวมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแปลงโน้นห้าสิบไร่
ครับ
ผลผลิตปีที่แล้วรวมแล้วทั้งทั้งห้าสิบไร่ตัดเข้าโรงงานที่ไหนแล้ว
ก็เกษตรไทย
เกษตรไทย
อ่า
รวมรวมแล้วทั้งหมดได้กี่พันตัน
มันได้พันเท่าไหร่
ตกไร่ตกไร่แล้วกี่ตันดีกว่า
สองไร่ละสองยี่สิบสองยี่สิบสองตันสองร้อย
ยี่สิบสองตันสองร้อย
อ่าคิดกันออกมาแล้วอ่ะ
นะ ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งพันสามร้อยผมพี่เปียกพอหลังจากแปลงโน้นตัดแล้วเนี่ยปีที่เมื่อปีที่แล้วเนาะที่ได้ใช้ โอ ทู เออทดลองใช้แล้วกันเนาะ
ครับครับปีแรก
เออได้ผลผลิตอยู่ที่ห้าสิบไปคือหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบตัน ถูกต้องไหมครับ
เอาคิดเป็นไร่ดีกว่าไร่ละสองเอ่อไร่ละยี่สิบยี่สิบตันสองร้อย
ยี่สิบตันสองร้อย
ครับ
นะที่ที่ได้
ไร่ละ ที่ได้ไปอ่ะ
ได้เพิ่มขึ้นกว่าเก่าเยอะไหม
ก็ประมาณ ตกสิบตันที่เก่าเนี่ยเราทำกันตามมีตามเกิดมันก็ไร่หนึ่งสิบตันก็ยังดีแล้วใช่ไหมเจ็ดตันแต่เจ็ดตันแปดตันเขายังทำกันน่ะ
อ๋อ แต่พอมาใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทโอทูคือซุปเปอร์พรีเมียมตัวใหม่นี่ผลผลิตก้าวกระโดดเลย
ครับ ครับ
นะครับก็เลยมาขยายพื้นที่นี้
ครับ
อันนี้ทั้งหมดกี่ไร่
อันนี้สิบไร่
สิบไร่ สิบไร่นี่เป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยไหม
ก็เหมือนเหมือนกันเราดูได้เลยของผม
เสมอเป๊ะ
เหมือนเหมือนเป๊ะ
ไม่มีการหลอกลวงใช่ไหม
แต่เราจะต้องฉีดพออ้อยขึ้นขนาดเนี้ยเราเริ่มฉีดเลยนะ
วิธีการใช้พี่เปียกใช้ยังไง
ใช่ผมใช้รถฉีด
ใช้รถฉีดฉีดคุมตอเนี่ยเหรอตอตอตอแบบเนี้ยเหรอ
ครับ ไม่ไม่ นี่เนี่ยฉีดเนี่ยพออ้อย
นี่แบบแบบเนี้ยเลยนะ
พออ้อยเริ่มขึ้นอ่ะ
อ๋อพอพอแตกพอแตกหน่อเนี่ยนะ
พออ้อยเริ่มแตก ครับ
ใช้
ฉีดฉีดเลย
ใช้รถแบบติดปีกเครื่องบินเนี่ย
นะติดปีกติดปีกฉีดเลย อันนี้ก็ ฉีดประมาณเช้าหนึ่ง
เอาหนึ่ง
เช้าหนึ่ง
อันนี้เป็นอ้อยตอ
อ้อยใหม่อ้อยใหม่อันนี้อ้อย
อ้อยใหม่ตอหนึ่งเหรอ
ตอนหนึ่ง
เอ๊ะพี่เปียกการทำอ้อยตอหนึ่งก็ตอสองเนี่ยเขาว่าผลผลิตอ้อยตอหนึ่งเนี่ยมันจะให้ผล
จะน้อยกว่า
น้อยกว่า
น้อยกว่าตอนสอง
แต่แต่มานะวันนี้ผลผลิตอ้อยตอหนึ่งเป็นยังไง
ก็มันดีอ่ะมัน
ดีไหมดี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 กับที่เคยทำมาไหม
ดีกว่าก็มันดีเนี่ย
ดีกว่า นะครับแสดงว่าไม่ได้มีอ้อยตอหนึ่งอย่างเดียวยังมีอ้อย
อ้อยต่อสอง
อ้อยตอสอง
ครับ
ที่ฉีด
โอโอทู
อ่า โอทูอยู่
ครับ
มีให้ดู
มีให้ดู
มีให้ดูนะครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวมาถามมาถาม
อ้อยตอสอง
มาถามคุณศรีนวลก่อน คุณศรีนวลเป็นไงครับหลังจากที่เอ่อนำผลิตภัณฑ์มาให้พี่เปียกใช้เนี่ย มีการตามผลอย่างต่อเนื่องไหม
ค่ะ ก็โทรตรวจสอบว่าเป็นไงบ้าง
เหรอ
ค่ะ
เคยเข้ามาดูทุกแปลงเอ่ออย่างนี้ไหม
ค่ะ
เคยเข้ามาเห็นอย่างนี้ไหม
ค่ะ
อย่างนี้นะ
ค่ะ ปีที่แล้วก็เข้ามา
เข้ามา
ค่ะ
ก็ดีใจกับเกษตรกรด้วย
ค่ะ
เนาะที่เรานำสิ่งดีๆมาให้พี่เปียก นะ
ค่ะ
นะครับว่าทางคุณจันนิกา
ค่ะ
คุณจันนิกาก็มากับคุณศรีนวลมาดูแลพี่เปียกตลอด
ค่ะเข้ามาค่ะ มาด้วยกัน
คือพี่เปียกเนี่ยจะคอยสั่งสินค้าเพราะพี่เปียกไม่ค่อยจะมีเวลา
ใช่ค่ะ
นะแต่รู้สึกว่าใช้เยอะ ใช้เยอะเลยจริงไหม
เยอะ
ครับ
ได้ได้ข่าวว่าโอ้โหได้โอทูมานี่ขีด
ผมฉีดไม่เลี้ยงอยู่แล้ว
ไม่เลี้ยงอยู่แล้ว
ไม่เลี้ยง
จึงได้ผลผลิตอย่างนี้เลย แล้วแล้ว
แล้วก็ไม่ไม่ใช่ว่าซีซีซึ่งซีนะผมเล่นตวงทีละสามถังนะต่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งขวดนั่นแหละ
โอ
สามถังสามถัง
้ใช้เยอะใช้เยอะนะ
ใหญ่
ผมสั่ง
มันก็เลยได้ผลผลิตอย่างที่เห็นนี้
ครับ
นะครับปีนี้คาดการณ์ว่าอ้อยตัวหนึ่งประมาณไร่ละกี่ตันถ้าดูถ้าเป็นตามสายตาอย่างนี้
ก็คงจะสูสีก็ปีที่แล้วนะปีเนี้ยแปลงเนี้ยเพราะว่าอ้อยมันยาวพอกันแต่ความหนา
ความหนา
ความหนาของอ้อยเนี่ย มันมันได้ได้ได้ตรงลำยาวนะปีที่แล้ว
ได้ได้ได้ ได้ลำยาว
อ่าได้ตรงลำยาว
ที่ที่กำลังตัดอยู่นี่เป็นอ้อยอายุกี่เดือน
เอ่อแปดเดือนนะ
แปดเดือน
ครับ
นะครับ
แปดเดือน
ก็ยังไม่ได้อายุการตัดเขา
ยัง
แต่อันนี้เราตัดจะเอาไปขยาย
ครับอีนี่มันได้ความหวานแค่เอ่อเก้าเอ่อ แปดจุดเก้าหรือไงเนี่ยไปวัดกันดู
แปด เอาไปวัดค่าความหวานแล้วได้แปดจุดเก้า
ความหวานเนี่ย ครับ
ยังไม่ยังไม่คือยังโตไม่เต็มที่
มัน ยัง
นะครับ ในเรื่องการใช้ปุ๋ยนะพี่ยังยังยังกลุ่มเคมีนี่ยังใช้อยู่ไหม
ก็ก็ปีนี้จะลดแล้วนะจะไม่ใช้จะใช้ไอ้ปุ๋ยอะไรที่ว่าเนี่ยมาระเบิด
ตัวฟาวาก้า
อันเนี้ยจะมาระเบิดดินน่ะ
กะ โอ้ตัวตัวสารปรับปรุงดิน
นั่นแหละ
ที่จะเอาฟาวาก้าทีนี้ไม่ได้มาลงแปลงนี้เลย
อ่า
สั่งไปหรือยัง
สั่งแล้ว
สั่งแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่มีที่เก็บ
สั่งแล้ว ยัง
นะเดี๋ยวเอามาแล้วใช้เลย
พอเอามาแล้วผมจะต้องฝังเลยอ่ะผมจะฝังข้างร่องอย่างเงี้ยน่ะ
โอ้แสดง แสดงว่า
จะฝังข้างร่องเลยเนี่ย จะฝังอย่างนี้เลย
อ๋อจะฝังไว้นี่เลยลง ripper เลย
ฝังข้าง นะครับลงริปเปอร์ฝังข้าง
แล้วแล้วแล้วใบใบนี้ทำยังไงใบ
ฝอยจุด
ไฟจุดเลยก็จะเหลือแต่พื้นดิน
เหลือแต่พื้นดิน
แล้วจะเอาตัวฟาวาก้าเนี่ยมาลง ripper ฝังดินเลย
ครับ
เอามาระเบิดดินก่อน
ค่ะ
นะครับตอนเอ่อตอนตอนนี้คือฟาวาก้าปีนี้ใช้แน่
อ้าวแน่นอนสั่งแล้วอ่ะ
ปีที่แล้วปี
ปีที่แล้วก็ใช้ค่ะ
ปีที่แล้วก็ใช้เหรอโอ
ปีที่แล้วก็ใช้แต่ทีนี้มันน้
ใช้ใช้
้
อยอ่ะ
แต่ใช้น้อย
เรายังมองไม่เห็นผลแน่นอนหรอกเราข้างข้าวก็ตัวอื่นนะแม่
ค่ะ
ความความแตกต่างเรื่องพื้นดินขอหลังขอหลังเอ่อจากที่ใช้ตัวฟาวาก้าแล้วมันดินเป็นยังไงพี่
ก็สังเกตดูป่ามันนะอีแปลงที่เราใช้กับแปลงที่ไม่ได้ใช้
ค่ะ
ครับผม
แน่ๆเดี๋ยวไปดูหลังบ้านนะอีซีกหนึ่งผมใช้ไหมอี
ค่ะ
ครับผม
ซีกหนึ่งผมไม่ได้ใช้ ก็อีซีกที่ใช้อีปีเนี่ยปีเนี้ยผมจะอ้อยไปลงเนี่ยมันมันมันซุยอะดินมันซุยมัน
ครับ ดินมันร่วนขึ้น
ใช่ใช่
อ่า
แต่เมื่อก่อนดินเป็นยังไง
โอ้โหอย่างแข็งเลย แข็งเป๊กเลยละเนี่ยยังอยู่เลยนะดินผมซอยอยู่เมื่อวานเนี่ย
ดิน ดินเป็นดาน
ครับดินเป็นดาน
แสดงว่าดินนี้มันเสียหรือมันตายแล้วใช่ไหม
ครับ ดินมันเสีย
อ๋อพอตัวเอาฟาวก้าชนิดเม็ดน่ะลองไปไปใช้ดู
อ่า
มีการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างของดินใช่ไหม
มีเปลี่ยนเปลี่ยนเยอะ
ปีนี้เลยต้อง
เดี๋ยวไปดูสิเดี๋ยวไปดูมีให้ดู
ปีนี้ตัดสินใจใช้
อ่ะใช้
เดี๋ยวจะใช้
ใช้
ใช้แน่นอน
เพิ่ม
แน่นอน
ใช้แน่นอน
ใช้เพิ่ม
ใช้ทั้งอย่างเม็ดด้วยฟาวก้าชนิดเม็ด
แล้วก็ อ่า
อย่างน้ำก็ใช้อยู่แล้วใช่ไหม
อย่างน้ำใช้อยู่แล้ว
ใช้อยู่แล้วนะ
ครับ
นะก็ เดี๋ยว หลังจากจบแปลงนี้แล้วจะพาไปดูอ้อยตอสอง
ครับ
นะครับตรงนี้พี่เปียกมีอะไรฝากบอกเกษตรกรที่ดูรายการของพี่เปียกมาว่า อ้อยตรงนี้สามารถเข้ามาดูได้แต่ไม่ขายพันธุ์
ครับ
นะ
มาดูได้
เออมาดูได้แต่ไม่ขายพันธุ์
ระยะ เดือนเนี้ยดูได้แต่ถ้าเดือนถัดไปก็
ดูต่อ
ดูต่อเหอะ
นะเพราะตอนนี้กำลังตัดเข้าโรงงานอยู่นะครับนะให้พี่เปียกบอกฝากเกษตรกรที่ดูรายการของพี่เปียกอยู่ว่า
ครับกำลังตัด
สินค้าของโอทู
ก็แน่นอนมันแน่นอน
ดีอย่างไร เชิญเลยครับเชิญเลย
ครับถ้าถ้าถ้าจะใช้สินค้าโอทัวอ้อยเนี่ยเราต้องฉีดประมาณเนี่ยประมาณแค่นี้ สามสามถึงสี่นิ้วเนี่ยฉีดได้เลยเพราะว่าถ้าเราขยันฉีดมันก็ยาวมันยาวขึ้นทุกวัน
ค่ะ
และให้สังเกตระหว่างอ้อยที่ไม่ได้ฉีดกับอ้อยฉีด มันจะผิดกัน
มีแปลเปรียบเทียบไปเห็นเลยเนาะ
ครับ มีแปลงเปรียบเทียบเนี่ยฝั่งนู้นนะ เรามีอ่ะ
ของเรามี
มี
นะครับแสดงว่า
ก็ ของไอ้ติ๋มไหมเห็นไหม
อ๋อค่ะพี่
เห็นไหม
แสดงว่าใน
เขามันฉีดแล้วอีกแปลงถ้าถัดมันก็ไม่ได้ฉีดนะ
ในหมู่บ้านนี้ในคลองกำลังนี่จะทำอ้อยเป็นหลักเลย
ครับเขตนี้อ้อยกับมัน
นะ เห็นการเปลี่ยนแปลงจากการใช้กับไม่ใช้นี่ค่อนข้างจะชัดเจน
ครับ
วันนี้ก็พี่เปียกประทับใจมากในเรื่องตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัท โอ ทู เราคือ โอ ทู Super Premium นะแล้วปีนี้พี่เปียกจะสั่งตัวอย่างชนิดเม็ดมาคือตัวสารปรับปรุงดินคือ โอ ทู ฟาวก้า เอามาใช้กับไร่อ้อยสั่งเยอะเลยนะออเดอร์ออกมาแล้วอย่างน้อยๆก็ร่วมสิบตันขึ้นที่จะเอามาใช้นะครับ
ก็คงจะอย่างนั้นแหละ
เอ่อนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่เปียกมากวันนี้ที่ให้เราทีมงานรวยทั่วไทยก็คุณกนิกา
ค่ะ
แล้วก็คุณศรีนวลนะครับที่เป็นผู้ดูแลเกษตรกรเจ้า เอ่อเจ้านี้อยู่นะครับแล้วใช้สินค้าเราเยอะนะครับท่านท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ทำเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไร่ไร่อ้อย ก็ใช้โอทูเราได้ มันก็ดีนะ
มันก็ดี
มันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคุยเรื่องมันนิดนึง
มันนี่โอ้โหไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องเรื่องโคนงัดอะต้องลด
ต้องลดงัดขุดไม่ได้นะครับ
ลดยังไงก็อย่างที่เห็นเนี่ย
นะอ่า
ต้องลด ไม่ลดไม่ได้กินมันง่ายๆ
ลดไม่ได้กินพี่เปียบอกว่าพอมาใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทโอทูแล้วทุกอย่างดีไปหมดเลยนะแล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะแล้วไอ้ที่ที่เห็นเห็นเลยที่แน่ๆคือ เหลือเงิน
อ้อย ครับ
เหลือเงินนะก็ต้องขอบคุณนะพี่เปียกนะครับวันนี้ที่ให้เราทีมงานรวยทั่วไทย ได้มีโอกาสมาถ่ายทำอ้อยแปลงนี้เพื่อเอาไปสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องที่ดูรายการรวยทั่วไทยของเราอยู่ครับก็ขอขอบคุณพี่เปียกมากครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ใช้โอทูได้ผลอย่างไร ผมจะบอกให้แล้วช่วยไปบอกต่อ ใช้ได้เลยอย่ามัวลีรอ มั่นใจเลยนออย่าได้ลังเล โอทูอาหารเสริมวิเศษ หลายประเทศจัดให้เป็นเกรดเอ เพื่อนพ้องพี่น้องหาเฮ เราไม่ลังเลใช้โอทูได้เลย เราต้องทำตามขั้นตอน อย่าใจร้อนลัดขั้นตอนนะเธอ ต้องคำนึงนึกถึงเสมอ อย่าได้พลั้งเผลอกับคำเปรียบเปรย โอทูใช้ให้ถูกวิธี เพราะมีซีซีเป็นคำเฉลย